ฮัลโหลโจโจยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง God USOPP นะครับผมวันนี้ก็อยู่ในเกม ROV กันอีกเช่นเคยนะครับสำหรับใครนะครับที่ไม่อยากพลาดกิจกรรม ROV นะครับผมค้น ROV หรือว่าทุกสิ่งทุกอย่างนะครับเกี่ยวกับ ROV เนาะก็อย่าลืมนะครับกดติดตามกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับผมจะเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยเนาะโอเคครับวันนี้ผมก็จะมารีวิวสกินใหม่นะครับผมรวมถึงกิจกรรมใหม่ด้วยนั่นเองนะครับผมนะก็เป็นกิจกรรมซื้อเยอะลดยับนั่นเองนะครับผมวันนี้ก็กลับมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองนะครับแต่ก่อนที่จะไปรับชมคลิปนะครับยังไงก็ช่วยฝากกดไลค์คลิปนี้เพื่อเป็นกำลังใจกับผมคนนี้ในการทำคลิปต่อๆไปด้วยทุกคนนะฝากกดไลค์กันเยอะๆนะขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็สามารถตามไปดูคลิปเก่าๆผมได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสุ่มสกินของดาบพิฆาตอสูรนะครับหรือกิจกรรมสายฟรีต่างๆเนี่ยทุกคนนะก็สามารถตามไปดูตามไปช่วยกดไลค์เป็นกำลังใจกับผมได้นะครับผมนะโอเคครับผมนะก็เดี๋ยวเรามาเริ่มที่สกินแรกก่อนเลยละกันนะครับผมนะก็เป็นสกินของทาจินั่นเองนะครับผมนะเป็นสกินที่เอ่อเป็น limited เขียวแล้วกันนะทุกคนนะแต่ว่าโมเดลเนี่ยมันค่อนข้างสวยนะครับผมนะเดี๋ยวผมพาไปดูสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบทาจินะครับสามารถมาเก็บในกิจกรรมซื้อเยอะลดยับนี้ได้เลยนะครับแต่ราคาสกินเนี่ยตัวนี้ผมยังไม่มั่นใจนะว่ากี่คูปองได้เลยนะครับเดี๋ยวเราต้องไปลองดูนะครับผมนะก็นี่โมเดลสกินเป็นแบบนี้นะครับเดี๋ยวเราผมจะพาไปรีวิวสกินในตัวเกมด้วยนั่นเองนะครับผมนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูหน้ากิจกรรมกันเลยดีกว่านะครับผมว่ากิจกรรมเนี่ยมาแบบไหนอะไรยังไงนะครับผมไปรับชมกันเลยครับ
Richman Shop ROV ลดหนักทุกราคาถูกสุดในตลาด เติม ROV ในเว็บรับ Richman Coin มาใช้แทนส่วนลดสูงสุดถึง ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์มีบริการเติมเกมแบบผ่อนชำระนานสูงสุด สิบ เดือน สามารถเติมได้ที่เว็บและไลน์ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง เติมเกมถูกไวผ่อนสบาย มีเงินคืนต้อง Richman Shop เท่านั้น
โอเคครับ ตอนนี้ผมก็อยู่ที่หน้ากิจกรรมแล้วนะครับ ฉลองครบรอบ แปด ปี ROV นะครับ ซื้อเยอะลดยับนะครับ ผมก็จะมีตั้งแต่แบบสกินระดับ Ultimate เลยนะครับของ HOK นะครับ มาพร้อมกับสกินใหม่นะครับผมนะ ก็คือ Maple ของทาจินั่นเองนะครับ จัดเต็มกว่า หนึ่งร้อย สกินนะครับ ลดสูงสุดเนี่ยก็คือ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ระยะเวลากิจกรรมเราก็ตั้งแต่วันนี้นะครับ วันที่ แปด ยาวไปจนถึงวันที่ ยี่สิบเอ็ด เลยนะทุกคนนะ ก็ระยะเวลาค่อนข้างนานพอสมควรเลยนะครับเราเข้าไปดูในหน้ากิจกรรมกันเลยแล้วกันนะครับ แต่สกินนี้ต้องบอกก่อนนะผมมามีสกินค่อนข้างเยอะแล้วนะทุกคนนะ ใครนะครับที่ได้เป็นลูกแก้วไปเนี่ยทุกคนนะก็แสดงว่าเรามีสกินเหล่านั้นแล้วนั่นเองนะครับ เราก็สามารถมาดูรายละเอียดกิจกรรมกติกาตรงนี้ได้นะทุกคนนะ มันก็ลองดูเพิ่มเติมได้ทุกคนนะ มันจะแบ่งออกเป็นทั้งหมดประมาณ สี่ ช่องนะ ถ้าเกิดผมจำไม่ผิดนะครับ ผมมีทั้งหมดเอ่อสามกลุ่มนะครับผมนะ ก็คือกลุ่มหนึ่งเนี่ยมี หนึ่ง ช่องนะครับ ก็คือสกินระดับ Ultimate เลยนะครับ กลุ่ม สอง มี สาม ช่อง มีตั้งแต่แบบ Ultimate Legend นะครับผมนะ Warrior Pass นะครับผมนะ สกินต่างๆนานานะครับ แล้วก็กลุ่มสามเนี่ยก็คือ Epic Heroic นะครับผม แล้วก็ Hero นั่นเองนะครับ และซึ่งตรงนี้นะครับเขาจะมีเปอร์เซ็นต์การออกด้วยนั่นเองนะครับ ว่าแต่ละกลุ่มเนี่ยมันมีโอกาสออกได้เท่าไหร่บ้างนั่นเองนะครับผมนะ ก็กลุ่มหนึ่งเนี่ยที่มันคุ้มๆเลยเนี่ยครับผมนะ ก็ใครที่อยากได้คุ้มสุดนะครับหนึ่งช่องแรกต้องให้ได้ส่วนลด ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ กลุ่มที่สองเนี่ยส่วนลดสูงสุดก็คือ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ กลุ่มที่สามส่วนลดสูงสุดก็คือ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะครับ ซึ่งกลุ่มสกินของทาจินั้นทุกคนนะก็จะอยู่ในกลุ่มที่สามนะทุกคนนะก็คือกลุ่มข้างล่างสุดนะครับ ส่วนลดสูงสุดเนี่ยก็คือ แปดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับแต่อันนี้ผมเจอแล้วนะแต่ว่าส่วนลดเนี่ยมันค่อนข้างน้อยเนาะอยู่ที่ หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เองนะทุกคนนะผมยังไม่ค่อยโอเคเนาะก็ลอง refresh ไปก่อนนะครับ refresh ฟรีนะทุกคนนะแต่ไม่รู้ครั้งต่อไปเสียตังค์เปล่า refresh ฟรีเราสามารถมาดูตรงนี้ได้นะครับผมนะจำนวนการ refresh เนาะเอ่อ refresh สองครั้งแรกเนี่ยฟรีนะครับครั้งที่สามถึงครั้งที่สี่สิบเนี่ยสามคูปองนะครับแล้วก็สำหรับการ refresh เนาะอย่า refresh เยอะนะครับยิ่ง refresh เยอะก็จะเสียคูปองได้มากขึ้นนั่นเองนะครับผมนะแต่ว่าราคาก็อาจจะไม่ได้แพงอะไรมากนะครับครั้งนี้อยู่ที่ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับขอลองใช้ refresh ฟรีหนึ่งทีแล้วกันเพื่อลองดูนะครับ โอ้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผมราคานี้ผมคิดว่าค่อนข้างโอเคเลยนั่นเองนะครับผมแล้วก็เอ่อส่วนลดอันหนึ่งนะครับผมมองว่าก็ค่อนข้างโอเคเลยด้วยได้เลยนะครับแต่ บี เจ นี้ผมก็อยากได้นะแต่ว่าผมคูปองไม่พอเนาะเอาที่พอแล้วกันนะครับผมนะก็จะเลือกเป็นทาจิไปหนึ่งครับผมแล้วก็เอาเทวนัทไปอีกหนึ่งนะครับผมนะลดเพิ่มอีก สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะเสาร์นี้หรือว่าใครที่ไม่อยากได้นะครับผมนะก็สามารถเอาเซตนี้ไปไล่เลยเหมือนกันนะครับผมนะแค่เออสกินของ บี เจ ทุกคนนะราคาเต็มมันก็ หนึ่งพันสองร้อย คูปองแล้วเนาะแต่อันนี้ได้สกินแบบเออ legend ไปอีกอะไรไปอีกนะครับแต่จริงอ่ะถ้าเกิดเราเลือกเป็นพวกแบบ legend เอ่อ ultimate ทั้งหมดเนี่ยมันจะคุ้มกว่านี้เนาะแต่อันนี้ผมมองว่าผมอยากได้แค่เท่านี้นะครับถ้าเกิดเอาอันนี้ไปด้วยอ่าพอนะครับผมผมเอาสักสามสกินพอเพราะว่าคูปองพอแค่นี้นั่นเองนะครับผมเพราะว่าได้รีวิวสกินใหม่ของทาจิด้วยแล้วก็มีอีกสองสกินที่ผมยังไม่มีด้วยนั่นเองนะครับก็กดซื้อไปเลยครับผมนะง่ายๆแบบนี้ทุกคนนะใครที่อยากจะซื้อก็มาจัดแบบนี้ไปได้เลยนั่นเองนะครับผมนะแต่ก็ตัวนี้ก็ลองดูเปอร์เซ็นต์คูปองดีๆนะครับผมนะเปอร์เซ็นต์ยิ่งลดเยอะยิ่งได้เยอะมันก็ยิ่งลดเยอะนะครับช่องแรกเนี่ยอัตราการ drop เนี่ยอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วเนาะ ซึ่ง ultimate นี้ผมอยู่ที่ สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซึ่งมันก็สามารถที่จะไปได้เยอะกว่านี้อีกนั่นเองนะครับซึ่งตอนนี้ใครเอาสกินไหนไปก็สามารถคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ได้นะครับแต่ที่สำคัญมันมีสกินมากกว่านี้เนาะสกินของ เอช โอ เค เนี่ยทุกคนนะมีต้องหลายสกินเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นวูคองนะครับแวนนะครับซาต้าแล้วก็ไวโอเลตนะทุกคนนะก็ลองดูนะครับใครจะไม่มีสกินไหนก็ลอง refresh หาดูกันได้นั่นเองนะครับผมนะจะเป็นประมาณนี้เลยได้เลยนะครับแล้วก็ต่อไปนะครับผมนะก็คือไม่พูดไม่ได้เลยนะครับผมนะเป็นเอ่อหินอัปเกรดนะทุกคนนะฟู้ดมังกี้วูคองนั่นเองนะครับผมนะก็เป็นแพ็คหินลดราคาเนาะ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะก็สำหรับใครที่กำลังเก็บอยู่เนาะสำหรับวูคองนะครับผมนะ อี โว เนาะทุกคนก็สามารถมาซื้อแพ็คจัดไปได้นะทุกคนนะก็ค่อยๆเก็บไปทีละรอบก็ได้ทุกคนนะแค่ระยะเวลาประมาณสัก สองสาม รอบที่กลับมาลดก็สามารถเป็นเจ้าของสกินเอ่อวูคอง อี โว นี้ในราคาที่แบบประหยัดได้แล้วนะทุกคนนะเพราะว่ามันได้ส่วนลดสูงสุดเนี่ยถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับผมนะก็ถือว่าค่อนข้างดีมากๆเลยนะครับผมนะแพ็คหนึ่งเนี่ยทุกคนนะมันก็จะใช้ rate การออกเหมือนกันนะครับผมนะซึ่งวิธีการซื้อง่ายมากๆเลยนะครับผมนะเพื่อนๆกดมาที่ตรงนี้เนาะเนี่ยทุกคนนะมันจะมีแพ็คตัวนี้ทุกคนก็คือรอบนึงที่มันกลับมาเนี่ยมันจะสามารถซื้อได้แค่หนึ่งครั้งเท่านั้นเนาะถ้าเกิดเราซื้อครั้งนี้ไปแล้ววันพรุ่งนี้มันก็จะไม่สามารถซื้อได้เนาะเนี่ยทุกคนนะเราก็มาเหมาทุกแพ็คแบบนี้เลยทุกคนนะเก็บไปเรื่อยๆนะครับผมนะเพราะว่าหินเนี่ยมันจะกลับมาลดราคาเนี่ยประมาณ สองถึงสาม เดือนมันจะวนกลับมาสักหนึ่งครั้งนั่นเองนะครับแล้วก็ค่อยๆเก็บไปก็ได้นะครับก็ถือว่าเป็นการประหยัดคูปองไปในตัวด้วยนะครับก็ถือว่าค่อนข้างดีเนาะสำหรับการเหมาแพ็คทั้งหมดตรงนี้นะครับที่ผมลองไปคำนวณมาเนาะมันอยู่ประมาณ สามพั พันห้าร้อย คูปองประมาณนี้ไม่เกินนี้นะทุกคนนะก็ถ้าเกิดอัพตั้งแต่เลเวลหนึ่งไปเลยเนี่ยผมคิดว่า สามพัน กว่าคูปองเนาะ สามพันห้าร้อย คูปองก็น่าจะขึ้นไปถึงเลเวลที่สามหรือว่าเลเวลที่สี่ได้นะครับผมนะตรงนี้ก็สามารถมาลองอัพกันดูกันได้นะครับซึ่งผมก็บอกตรงๆเลยนะครับผมผมก็ยังไม่ได้อัพเลยเนาะก็เดี๋ยวไว้มีโอกาสอาจจะมาทำคลิปรีวิวอัพให้ดูนะครับผมเพราะว่าตอนนี้ผมก็อยู่แค่เลเวลสองเองนะทุกคนนะซึ่งตรงนี้ใครอัพไปแล้วหรือว่าใครลองไปแล้วก็สามารถคอมเมนต์กันได้นะครับผมนะเพราะก็เป็นสกินที่สวยอีกหนึ่งสกินแล้วกันนะครับผมนะสำหรับวูคองตัวนี้นะครับแล้วก็กลับมาในครั้งนี้ก็เป็นแบบลดราคาด้วยก็ถือว่าประหยัดคูปองไปได้เยอะเลยนั่นเองนะครับผมนะโอเคก็เดี๋ยวเราไปรีวิวสกินของทาจิกันในเกมกันดีกว่านะครับผมว่าจะเป็นยังไงบ้างครับผมนะก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ
เฮ้ย ย่า จงโหยหวน ย่า ย่า ฮะ ย่า จันสาดส่อง ดังคลื่นกระทบหินผา สูญสลาย ดังคลื่นกระทบหินผา
โอเคครับผมนะก็สำหรับวันนี้นะครับผมก็จะมาอัปเดตข้อมูลประมาณนี้นะทุกคนนะก็เหมือนเดิมนะครับใครดูคลิปจนจบอย่าลืมคอมเมนต์บอกกันด้านล่างใต้คลิปนี้ให้ผมชื่นใจกันด้วยนะครับสำหรับวันนี้นะครับผมข้อมูลที่ผมพูดผิดพลาดประการใดนะครับก็ต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับที่สำคัญอย่าลืมกดติดตามนะครับผมกดไลค์กดแชร์แล้วก็ฝากกดกระดิ่งด้วยนะครับจะเป็นกำลังใจกับผมคนนี้มากๆเลยเนาะสำหรับวันนี้นะครับGOD USOPPก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเด้อบ๊ายบายแล้วเจอกันบ๊ายบายครับ